สวัสดีค่ะนักศึกษา สำหรับเรื่องของกฎหมายโรงงานว่าด้วยความปลอดภัยและสุขอนามัย ในเรื่องนี้นะคะ นักศึกษาจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติโรงงาน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม การควบคุมการประกอบกิจการโรงงาน การกำกับดูแลโรงงาน กฎระเบียบและข้อปฏิบัติด้านความปลอดภัยและสุขอนามัย ในส่วนแรกค่ะ เรามาทำความรู้จักกับพระราชบัญญัติโรงงาน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของนิยามศัพท์เฉพาะนะคะ โดยในพระราชบัญญัตินี้ค่ะ ได้มีการกำหนดนิยามศัพท์เฉพาะของคำว่าโรงงาน หมายความว่าอาคารสถานที่หรือยานพาหนะที่ใช้เครื่องจักรมีกำลังรวมตั้งแต่ ห้าสิบ แรงม้า หรือกำลังเทียบเท่าตั้งแต่ ห้าสิบ แรงม้าขึ้นไป หรือใช้คนงานตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไป โดยใช้เครื่องจักรหรือไม่ก็ตามเพื่อประกอบกิจการโรงงาน นิยามศัพท์คำว่าตั้งโรงงาน หมายความว่า การนำเครื่องจักรสำหรับประกอบกิจการโรงงานมาติดตั้งในอาคาร สถานที่หรือยานพาหนะที่จะประกอบกิจการโรงงาน หรือนำคนงานมาประกอบกิจการโรงงาน ในกรณีที่ไม่มีการใช้เครื่องจักร นิยามศัพท์ต่อไปค่ะก็คือ ประกอบกิจการโรงงาน หมายความว่า การทำ ผลิต ประกอบ บรรจุ ซ่อม ซ่อมบำรุง ทดสอบ ปรับปรุง แปรสภาพ ลำเลียง เก็บรักษา หรือทำลายสิ่งใดๆ ตามลักษณะกิจการของโรงงานแต่ไม่รวมถึงการทดลองเดินเครื่องจักร นิยามศัพท์คำว่าเครื่องจักร หมายความว่า สิ่งที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนหลายชิ้น สำหรับใช้ก่อกำเนิดพลังงาน เปลี่ยนหรือแปลงสภาพพลังงาน หรือส่งพลังงาน ทั้งนี้ด้วยกำลังน้ำ ไอน้ำ ลม ก๊าซ ไฟฟ้า หรือพลังงานอื่นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างรวมกัน และหมายความรวมถึงเครื่องอุปกรณ์ ไฟล์วิว พูลเล่ สายพาน เพลา เกียร์ หรือสิ่งอื่นที่ทำงานสนองกันค่ะ ในส่วนของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ ได้มีการกำหนดขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยโรงงาน นั่นก็คือห้ามตั้งโรงงานในบริเวณบ้านจัดสรรเพื่อการพักอาศัย อาคารชุดพักอาศัย และบ้านแถวเพื่อการพักอาศัยค่ะ และในส่วนของลักษณะอาคารโรงงานมีการระบายอากาศที่เหมาะสม โดยพระราชบัญญัติตัวนี้นะคะ ได้มีการกำหนดให้ลักษณะของอาคารโรงงานเนี่ยให้มีพื้นที่ประตู หน้าต่าง และช่องลมรวมกัน โดยไม่นับที่ติดต่อระหว่างห้องไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ส่วนของพื้นที่ของห้อง หรือมีการระบายอากาศไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีต่อคนงานหนึ่งคนค่ะ และลักษณะสำคัญนะคะของโรงงานตามกฎหมายพระราชบัญญัติตัวนี้นะคะ ก็คือได้มีการกำหนดนะคะเกี่ยวกับโรงงานตามประเภทชนิดหรือขนาดใดนะคะ เป็นแยกออกในส่วนของโรงงานจำพวกที่หนึ่ง โรงงานจำพวกที่สอง หรือโรงงานจำพวกที่สาม แล้วแต่กรณีค่ะ โดยคำนึงถึงความจำเป็นในการควบคุมดูแล การป้องกันเหตุเดือดร้อนรำคาญ การป้องกันความเสียหาย และการป้องกันอันตรายตามระดับความรุนแรงของผลกระทบที่จะมีต่อประชาชนหรือสิ่งแวดล้อม โดยสามารถที่จะแบ่งในส่วนของโรงงานนะคะ ออกเป็น สาม จำพวกดังนี้นะคะ โรงงานจำพวกที่หนึ่งค่ะ ได้แก่ โรงงานประเภท ชนิด และขนาดที่สามารถประกอบกิจการโรงงานได้ทันที ตามความประสงค์ของผู้ประกอบกิจการโรงงาน ทั้งนี้นะคะ ตามประเภทหรือชนิดของโรงงานที่กำหนดในกฎกระทรวงค่ะ โรงงานจำพวกที่สอง ได้แก่ โรงงานประเภท ชนิด และขนาดที่เมื่อจะประกอบกิจการโรงงาน จะต้องแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบก่อนนะคะ ทั้งนี้ก็ตามประกาศหรือชนิดของโรงงานที่กำหนดในกฎกระทรวง และในส่วนของโรงงานจำพวกที่สาม ได้แก่ โรงงานประเภท ชนิด และขนาด ที่การตั้งโรงงานจะต้องได้รับใบอนุญาตก่อน จึงจะดำเนินการได้ ทั้งนี้ตามประเภทหรือชนิดของโรงงานที่กำหนดในกฎกระทรวงค่ะ โดยในส่วนของรายละเอียดแต่ละส่วนนี้นะคะ นักศึกษาสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้ในเอกสารประกอบการสอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลักษณะสำคัญของตัวกฎหมายฉบับนี้ นักศึกษาจะต้องสามารถแยกให้ออกว่าโรงงานจำพวกที่หนึ่ง สอง และสามเนี่ยมีลักษณะหรือมีข้อดีข้อเด่นอย่างไรนะคะ